สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สถานการณ์ตรงชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองกันอยู่ คือหลังจากที่พรมแดนทางบกถูกปิดมานานหลายเดือน ตั้งแต่เหตุปะทะเมื่อกลางปีที่แล้ว เราก็ได้ยินข่าวความขัดแย้งกันมาเยอะเลย แต่วันนี้เราจะลองมองข้ามหัวข้อข่าวพวกนั้นไปก่อน แล้วมาเจาะลึกกันจริง ๆ ค่ะว่า เบื้องหลังประตูพรมแดนที่ปิดอยู่เนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรไปถึงเศรษฐกิจ ธุรกิจ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือชีวิตของผู้คนบ้าง ซึ่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมากค่ะ ทั้งรายงานเชิงลึก บทวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงเสียงจากคนในพื้นที่จริง ๆ เลย
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเอ่อมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องความมั่นคง หรือการเมืองระหว่างประเทศมากๆเลยนะ มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนสุดๆ เลยว่า ความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางระหว่างสองประเทศเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนต่อระบบเศรษฐกิจทั้งหมดได้ยังไง คือตั้งแต่ห่วงโซ่อุปทานของบริษัทยักษ์ใหญ่ ไปจนถึงเงินในกระเป๋าของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเลย คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดสำหรับวิกฤตครั้งนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่า จุดที่ทุกอย่างมันสะดุด ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีคำสั่งปิดด่านถาวร หก แห่ง กับด่านชั่วคราวอีก สิบ แห่ง ตลอดแนวชายแดน เจ็ด จังหวัดเลย ตั้งแต่ศรีสะเกษไปจนถึงตราด นึกภาพตามแล้วเหมือนกับว่า วันหนึ่งถนนเส้นหลักที่เราใช้ทุกวัน อยู่ๆ ก็มีกำแพงมากั้นไว้เลย ทุกอย่างต้องหยุดหมด
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดมากครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะ คือมันเป็นฝันร้ายของวงการโลจิสติกส์เลย คือในภาวะปกติเนี่ย การขนส่งสินค้าจากไทยไปพนมเปญ เส้นทางที่ฮิตที่สุดก็คือผ่านด่านที่สระแก้ว ระยะทางมันก็ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรนิดๆ ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเลยล่ะครับ แต่พอเส้นเลือดใหญ่นี้มันถูกตัดขาดไป โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ผู้ประกอบการต้องดิ้นรนหาทางรอดกันแบบทันทีเลย
แล้วทางรอดที่ว่านี้หน้าตามันเป็นยังไงคะ การหาเส้นทางอื่นมันลำบากขนาดไหน
เรียกว่าลำบากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ทางเลือกหลักๆ ของผู้ประกอบการมีอยู่สองทาง ทางแรกคือยังขนส่งทางบกเหมือนเดิม แต่ต้องยอมอ้อมโลกเลย คือต้องขับขึ้นไปเข้าประเทศลาว ที่ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็วิ่งยาวลงมาทางใต้ของลาว เพื่อจะวกกลับเข้าตอนเหนือของกัมพูชาอีกที
เดี๋ยวนะคะ จากเดิม ห้าร้อย กิโลเมตร กลายเป็นต้องอ้อมไปเข้าลาวแล้ววนกลับมาระยะทางมันเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะเนี่ย
สามเท่าครับ
สามเท่า
ใช่ครับ จาก ห้าร้อย กิโลเมตร กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร นั่นก็หมายความว่าต้นทุนค่าขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าเสียเวลา มันพุ่งขึ้นไป สาม เท่าตัวในคืนเดียวเลยสำหรับธุรกิจที่แบบแข่งขันกันเรื่องต้นทุน นี่คือเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ
ฟังดูแล้วเส้นทางบกนี่สาหัสมากเลยนะคะ แล้วเหมือนเห็นข้อมูลแวบๆว่าทางเลือกที่สองคือทางทะเลก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ มันเกิดปัญหาคอขวดขึ้นมาทันทีเลย
ถูกต้องเลยครับพอทางบกมีปัญหา ทุกคนก็แห่กันไปหาทางทะเล ทางออกที่ใกล้ที่สุดก็คือท่าเรือชายฝั่งอย่างท่าเรือคลองใหญ่ที่จังหวัดตราด แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าท่าเรือคลองใหญ่เนี่ยเป็นท่าเรือขนาดเล็ก ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับสินค้าปริมาณมหาศาลขนาดนี้ ผลก็คือคิวจองเต็มยาวเหยียดในเวลาแป๊บเดียว ทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ก็คือต้องยอมไปใช้ท่าเรือหลักอย่างแหลมฉบัง ซึ่งแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายทั้งค่าขนส่งไปท่าเรือ ค่าบริการต่างๆ มันสูงกว่ามาก กลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้เลย ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นมหาศาลอยู่ดีครับ
โห สถานการณ์แบบนี้มันต้องกระทบตรงๆ กับบริษัทใหญ่ ๆ ที่พึ่งตลาดกัมพูชาหนักๆ แน่เลย นึกถึงเจ้าตลาดอย่างคาราเนาแดงเลยค่ะ ที่ครองตลาดเครื่องดื่มชูกำลังที่นั่นแบบเด็ดเสร็จ ยอดขายปีละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านกระป๋องนี่ไม่ใช่น้อยๆ เลย เขาจัดการกับปัญหานี้ยังไงคะ
เดิมที่ส่งไปไว้ก่อนหน้าอยู่บ้าง แล้วก็ใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน คือผลักภาระให้คู่ค้าหรือ distributor ฝั่งกัมพูชา เป็นคนรับผิดชอบค่าขนส่งทางเรือที่แพงขึ้นไปก่อน
อืม แต่การผลักภาระให้คู่ค้านี่ก็ดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ มันคงทำได้ไม่นานแน่
ใช่เลยครับ นั่นมันเป็นแค่การซื้อเวลา เพราะความท้าทายจริง ๆ คือการวางแผนระยะยาว ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะทำยังไง จากข้อมูลบอกว่าแผนของเขาก็คือต้องเพิ่มสต็อกสำรองสินค้า จากเดิมที่เคยเก็บไว้แค่เผื่อขาย หนึ่ง เดือน ก็ต้องเพิ่มเป็น สาม เดือนเต็ม
สาม เดือน ถ้าคำนวณจากยอดขายเฉลี่ยเดือนละ สี่สิบ ล้านกระป๋อง ก็เท่ากับว่าต้องมีของกองรอไว้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกระป๋องเลยเหรอคะ ปริมาณมหาศาลขนาดนี้จะขนส่งกับจัดเก็บกันยังไง
นั่นแหละครับ คือความท้าทายเลย ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกระป๋องนี่นะ ต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ในการขนส่งมากถึง พันห้าร้อย ตู้ และนี่ยังไม่นับเรื่องพื้นที่คลังสินค้าที่ต้องหาเพิ่มอีกมหาศาลเลย มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า แค่การตัดสินใจปิดพรมแดนครั้งเดียว มันสร้างภาระด้านโลจิสติกส์และก็ต้นทุนที่มองไม่เห็นให้ภาคธุรกิจได้ขนาดไหน และยังไม่รวมถึงแผนที่เขาอาจจะต้องเร่งเปิดโรงงานใหม่ในกัมพูชาให้เร็วกว่ากำหนดเดิม เพื่อตัดปัญหาเรื่องการขนส่งข้ามแดนไปเลยด้วยซ้ำ
เรียกว่าเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าคาราบาวแดงเจอปัญหาเรื่องส่งออกสินค้าสำเร็จรูป อีกเจ้าตลาดอย่างมาม่าที่ครองส่วนแบ่งตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในกัมพูชาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเจอปัญหาคนละแบบกัน เพราะว่าเขามีโรงงานที่แน่นอยู่แล้ว
ประเด็นนี้เฉียบมากครับ ปัญหาของมาม่านี่กลับด้านกับคาราบาวแดงเลย โรงงานน่ะมีอยู่แล้วในพนมเปญแต่ปัญหาคือวัตถุดิบส่วนใหญ่ ทั้งแป้ง ทั้งเครื่องปรุง มันต้องส่งจากโรงงานแม่ในไทยเข้าไป พอปิดด่านปุ๊บวัตถุดิบก็เข้าไปไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ตามมามันเลยรุนแรงและก็ชัดเจนกว่ามาก ก็คือโรงงานต้องระงับการผลิตสำหรับตลาดกัมพูชาเป็นการชั่วคราวไปเลยครับ สายพานการผลิตต้องหยุดเดิน นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงและทันที
ฟังดูแล้วขนาดบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีสายป่านยาวขนาดนี้ยังเจ็บหนักกันทั่วหน้าเลย แล้วถ้าเราลองถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้น ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวมมันรุนแรงขนาดไหนคะ
ตัวเลขมันน่าตกใจมากครับ ทางสภาธุรกิจไทยกัมพูชาประเมินตัวเลขกลมๆออกมาว่า มูลค่าความเสียหายที่เกิดจากการค้าชายแดน และการท่องเที่ยวที่หายไปเนี่ย คิดเป็นเอ่อวันละ ห้าร้อย ล้านบาท
วันละ ห้าร้อย ล้าน นั่นมันเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเลยนะคะ แค่คิดตามก็รู้สึกหนาวแล้วค่ะ
ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่ตัวเลขประเมินจากฝั่งเอกชนอย่างเดียว ยังมีข้อมูลเชิงวิชาการจากรศดรอัดพิสารวานิชที่คำนวณผลกระทบในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันแรกของการปิดด่านไว้ พบว่าฝั่งไทยเราสูญเสียรายได้จากการส่งออกไปประมาณ แปดหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งกระทบ จี ดี พี โดยรวมของประเทศไปราวๆ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ผลกระทบที่เกิดกับฝั่งกัมพูชานั้นหนักกว่าเราหลายเท่าตัวเลยครับ
เดี๋ยวสิคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไทยนี่ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะ แต่ของกัมพูชาหนักกว่าอีกเหรอคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
หนักกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ตัวเลขประเมินว่ากระทบ จี ดี พี ของกัมพูชาสูงถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่าเศรษฐกิจของเขาพึ่งพิงไทยในหลายมิติมากกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากเราอย่างเดียว แต่มันยังรวมถึงภาคการท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวไทยนี่ถือเป็นอันดับหนึ่งที่เดินทางเข้ากัมพูชามาตลอด แถมยังมีธุรกิจคาสิโนอีกเกือบ ยี่สิบ แห่งตามแนวชายแดน ที่ลูกค้าหลักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือคนไทย พอคนไทยข้ามไปไม่ได้ รายได้ตรงนี้ก็คือหายวับไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่สมมาตรกันเท่าไหร่ แล้วผลกระทบมันไม่ได้หยุดอยู่แค่สองประเทศใช่ไหมคะ เหมือนว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้มันไปไกลถึงนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะญี่ปุ่นด้วย
ประเด็นเรื่องนักลงทุนญี่ปุ่นนี่สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงในระยะยาว คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักลงทุนญี่ปุ่นจำนวนมากใช้โมเดลการลงทุนที่เรียกว่า Thailand Plus One
Thailand Plus One อธิบายง่ายๆก็คือ ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลัก เพราะเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มี supply chain ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ขยายการผลิตบางส่วนที่ต้องใช้แรงงานเยอะๆ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเพื่อลดต้นทุนค่าแรง มันเป็นโมเดลที่win-win ทั้งสองฝ่ายมาตลอด จนกระทั่ง
จนกระทั่งประตูที่เชื่อมระหว่าง Thailand กับ Plus One มันถูกปิดตายลง ถูกต้องเลยครับ พอปิดด่านปุ๊บ ต้นทุนโลจิสติกที่เคยถูกก็พุ่งสูงขึ้นอย่างที่คุยกันไปตอนแรก ความได้เปรียบของโมเดลนี้ก็หายไปทันที เรื่องนี้มันน่ากังวลถึงขนาดที่เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชา ต้องออกมาแสดงความกังวลอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ อาจจะทำให้นักลงทุนญี่ปุ่นต้องทบทวนแผน แล้วก็อาจจะย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนามหรือมาเลเซียแทน ซึ่งมีเสถียรภาพมากกว่า
นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเสียหายทางเศรษฐกิจในปัจจุบันแล้ว แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในระยะยาว ที่อาจจะมองว่าไทยแลนด์มีความเสี่ยงทางการเมืองสูงเกินไป แล้วถ้าดูจากตัวเลขการค้าจริง ๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มันลดลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ตัวเลขยืนยันชัดเจนครับ ข้อมูลระบุว่ามูลค่าการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลดลงไปเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการตอกย้ำภาพความเสียหายที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้เป็นอย่างดีเลย
เอาละค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคพวกนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพความเสียหายในวงกว้างได้ชัดเจน แต่บางทีตัวเลข จี ดี พี หรือมูลค่าการค้ามันก็อาจจะดูไกลตัวไปหน่อย เราลองซูมเข้าไปดูใกล้ ๆ ดีกว่าค่ะว่าตัวเลขเหล่านี้มันแปลว่าอะไรในชีวิตประจำวันของคนตัวเล็ก ๆ ตามแนวชายแดน แหล่งข่าวที่เรามีให้ภาพของตลาดโรงเกลือที่สระแก้ว ที่จากเคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ กลายเป็นเงียบเหงาเหมือนตลาดร้างเลยค่ะ
เป็นภาพที่สะเทือนใจมากครับ เพราะมันคือการยืนยันว่าเศรษฐกิจชายแดนมันไม่ได้แยกส่วนกัน แต่มันคือระบบนิเวศเดียวกันที่พึ่งพิงกันอย่างลึกซึ้ง ผู้คนข้ามไปข้ามมาค้าขายกันเป็นปกติ พอเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมสองฝั่งถูกตัดขาด ผลกระทบมันก็ส่งไปถึงเส้นเลือดฝอยทุกเส้นทันที มันคือชีวิตที่หยุดนิ่งลงจริง ๆ
ดิฉันไปเจอเรื่องราวหนึ่งในแหล่งข่าวที่อ่านแล้วมันจุกออกเลยค่ะ เป็นเรื่องของพ่อค้ากระเทียมชาวกัมพูชาคนหนึ่งในตลาด เขาเล่าว่าในวันปกติเขาจะขายของได้วันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ซึ่งก็เป็นรายได้ที่ดีสำหรับครอบครัวเลย แต่หลังจากมีการปิดด่าน วันนั้นทั้งวันเขาขายของได้เงินแค่ แปดสิบ บาทค่ะ
จาก หกพัน บาทเหลือ แปดสิบ บาท มันไม่ใช่แค่รายได้ลดลงนะครับ มันคือการล่มสลายของชีวิตเลย มันคือเงินที่ไม่พอแม้แต่จะซื้อข้าวกินด้วยซ้ำ เรื่องราวแบบนี้มันทรงพลังกว่าตัวเลข จี ดี พี เป็นล้านเท่า เพราะมันทำให้เราเห็นต้นทุนที่มนุษย์ต้องจ่ายจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ฝั่งพ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียวนะคะ ยังมีเสียงสะท้อนจากฝั่งแรงงานด้วย มีบทสัมภาษณ์แรงงานชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในฝั่งไทยมาเป็น สิบ ปี เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวังมาก เขาบอกว่าไม่อยากกลับบ้านหรอก ถ้ากลับไปก็คงอดตายแน่ คำพูดสั้นๆ แค่นี้มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะ มันบอกว่าฝั่งไทยไม่ใช่แค่ที่ทำงาน แต่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขาด้วย
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันเผยให้เห็นความจริงที่ว่า พรมแดนในทางภูมิศาสตร์อาจจะเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะ แต่ในทางวิถีชีวิตและเศรษฐกิจ มันแทบจะไม่มีเส้นแบ่งนั้นอยู่เลย ผู้คนทั้งสองฝั่งพึ่งพากันและกันเป็นเรื่องปกติ การปิดพรมแดนมันจึงไม่ได้แค่ตัดเส้นทางการค้า แต่มันคือการฉีกสายสัมพันธ์และเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชุมชนเหล่านี้ออกจากกัน มันสร้างความรู้สึกไม่แน่นอน ความหวาดกลัว แล้วก็ภาวะสิ้นหวังกับผู้คนที่เคยมีชีวิตที่มั่นคงตามอัตภาพ
ในสภาวะที่โกลาหลและสิ้นหวังขนาดนี้ แล้วภาครัฐล่ะคะ ได้มีการเข้ามาช่วยเหลือหรือออกมาตรการเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ครับ รัฐบาลไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการจัดประชุมหารือกับภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อประเมินสถานการณ์ แล้วก็มีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือเบื้องต้นออกมา อย่างเช่น การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หรือที่เราเรียกกันว่า soft loan เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการที่กำลังจะขาดใจ
แล้วมีการอนุมัติงบประมาณที่เป็นเม็ดเงินออกมาช่วยเหลือโดยตรงเลยไหมคะ
มีครับ คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติงบกลางออกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท เพื่อใช้ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในช่วงตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากงบก้อนนี้แล้ว ทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีมาตรการเสริมออกมาเพื่อช่วยเหลือ สี่ กลุ่มหลักๆ คือ ประชาชน เกษตรกร ผู้ค้ารายย่อย และก็ผู้ส่งออก อย่างเช่นการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด เพื่อช่วยลดค่าครองชีพในพื้นที่ชายแดน แล้วก็การพยายามหาตลาดใหม่ๆ มาทดแทนตลาดกัมพูชาที่หายไป
แต่ดิฉันดูจากตัวเลขงบประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทแล้ว มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ พอไปดูไส้ในของการจัดสรรงบประมาณ มันดูจะว่ายังไงดีล่ะคะ มันดูมีสัดส่วนที่น่าขบคิดอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ นั่นเป็นข้อสังเกตที่สำคัญมาก จากงบประมาณทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทเนี่ย เงินก้อนใหญ่ที่สุดคือ ห้าร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท ถูกจัดสรรไปให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติงานในพื้นที่ ในขณะที่งบประมาณที่จัดสรรเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั่วไปโดยตรง มีเพียง สิบสี่จุดแปด ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้มันก็สะท้อนอะไรบางอย่าง และอาจทำให้เกิดคำถามถึงการจัดลำดับความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือได้เหมือนกันครับ
ในขณะเดียวกัน ในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีความพยายามที่จะคลี่คลายสถานการณ์บ้างไหมคะ หรือว่าต่างฝ่ายต่างนิ่งเฉย
โอ้ ไม่ได้นิ่งเฉยครับ มีความพยายามทางการทูตอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา มีการเปิดโต๊ะเจรจาหยุดยิงกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยมีมาเลเซียเป็นตัวกลาง แล้วทางฝั่งกัมพูชาก็แสดงท่าทีผ่อนคลายความตึงเครียด ด้วยการออกมาตรการห้ามบินโดรนในบริเวณชายแดน เพื่อลดโอกาสการยั่วยุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คือมันมีความพยายามที่จะหาทางลงกันอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ความเสียหายทางเศรษฐกิจมันก็เกิดขึ้นจริงทุกวัน
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว พอจะสรุปภาพรวมได้เลยว่า การปิดพรมแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง ๆ ที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ แบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึง ตั้งแต่กลยุทธ์ระดับโลกของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องถูกทบทวน ไปจนถึงตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคของประเทศที่สั่นคลอน และที่กระทบใจที่สุดก็คือชีวิตประจำวันของผู้คนธรรมดาตามแนวชายแดน ที่ต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เรามีมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า แม้จะมีความพยายามในการเจรจาเพื่อหาทางออก แต่บาดแผลและความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจ และความรู้สึกไม่ไว้วางใจ มันได้เกิดขึ้นแล้ว และมันลึกกว่าที่คิด
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ว่าแล้วก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไร
นั่นคือคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราต้องขบคิดกันต่อเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามว่า แม้ในอนาคตอันใกล้ด่านต่างๆ จะสามารถกลับมาเปิดทำการได้อีกครั้ง แต่จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการฟื้นฟูสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อมั่น ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความเชื่อมั่นระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ แต่เป็นความเชื่อมั่นที่สำคัญกว่านั้น คือความเชื่อมั่นระหว่างผู้ประกอบการ นักลงทุน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเชื่อมั่นของผู้คนธรรมดาสองฝั่งโขง ที่ชีวิตของพวกเขาผูกติดอยู่กับการข้ามแดนในทุกๆวัน และคำถามสุดท้ายที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ในระยะยาวแล้ว พลังของเศรษฐกิจและวิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพากันและกัน มันจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะความตึงเครียดทางประวัติศาสตร์ และการเมืองที่หยั่งรากลึกได้หรือไม่ นั่นคือคำถามที่สถานการณ์นี้ทิ้งไว้ให้เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ